ครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาอีกแล้วท่านผู้ชม หาทำคลิปหาซื้อพระหาเช่าพระ ตามภาษาผมนะครับแถวนี้ไม่มีป่าเห็ด <laughs> ไปเก็บเห็ดเหมือนเขาไม่ได้ <laughs> ก็เลยก็ต้องแวะข้างทางมาก็ผม มีแต่วัดดวงท่านผู้ชมต่อหน้าพระอะไรอยู่เนี่ยผมผมไม่เคยเช่าเลยสี่ห้าองค์เนี่ย แต่ลงมาแล้วผมไม่อยากให้เสียเที่ยวก็เลยอันไหนที่พอจะ ไอ้นี่ไปก็เช่าไปตามกำลังของผมแหละครับท่านผู้ชมมือมันไม่ใหญ่มาก พอดีผมก็ไม่ได้ไลฟ์สดด้วยท่านผู้ชมผมก็ไปแค่อัดคลิปเฉยๆเนาะ แต่ว่าผมก็ได้พระที่ผมชอบอยู่นะ อ่าชอบส่วนตัวนะคนอื่นไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะ อันนี้ผมชอบส่วนตัว อ่า คือบางทีเราไปเปิดดูราคาอาจจะไม่เคลื่อนไหวอะไรทั้งหลายแหละบางทีมันก็ไม่ใช่แบบว่าคุณค่าของพระนะ บางอย่างเขาอาจจะยังไม่ถึงวันวอเวลานอที่พระยังรอนะครับรอวันพังงาดขึ้นมา อย่างสายหลวงพ่อเกษมเขมโกปีสามกว่าสมัยก่อนนี่ ไม่มีใครจับเลยตอนนี้ก็หาการในควักเหมือนกัน เอาว่ามีตัวเลขให้ตลอดอ่ะ อย่างเหรียญนี้ ผมเห็นพระหิ่งๆดีนะก็เลยเช่าเลยเก่ามากนะท่านผู้ชม อ่ะนะครับ อ่าเวลาผมไปออกเหรียญนี้ผมออกแบบรับประกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพระลึกลับพระสมเด็จผมไม่ประกันใครทั้งนั้นนะครับ ถ้าใครหาพระสมเด็จราคาหลักร้อยต้นๆมาให้ผมเนี่ย ในราคาประกันพระแท้เนี่ยผมจะไปนอนเช่าอย่างเดียวเหมือนกัน <laughs> เวลาผมไม่ออกผมก็ไม่ได้ออกแพง นะครับท่านผู้ชมอ่าหวังว่าจะเข้าใจนะพี่ๆนะครับ อ่านี่ ได้ไปแล้วรายการแรกนะครับ อ่ารายการต่อไปนะครับเรามาดูผมจ่ายเงินหมดแล้วนะถึงอัดคลิปนะชุดนี้นะ เรามาดูนี่ลึกลับไม่มีเปิดโทรศัพท์นะเวลาผมมาเช่าพระนะ จะโดนจะอะไรผมก็ไม่เคยโกรธใครนะท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าผมได้ดูเองกับตาก็มาซื้อกันนาน เพราะว่าเวลาเราพูดง่ายๆเวลาเราบวกเราท่วมมาก็ไม่ได้มาแบ่งเจ้าของแผงอ่าเราก็ต้องเข้าใจด้วยอ่าการเล่นพระก็จะประมาณนี้แหละครับ บางทีบางท่านนี่เป็นโลกสวยเหลือเกินบางอย่างพี่รู้ว่าขายได้พันห้าพี่ไปซื้อสองร้อยได้ไงเขาบอกมันไม่รู้บางอัน <laughs> นะครับไม่รู้ว่ามันจะแท้หรือเปล่าอย่างเงี้ยเราก็ต้องวัดดวงไปอ่ะ บางทีในกระเป๋าเรามีอยู่สามร้อยไปซื้อพันสองร้อยไงก็ต้องซื้อสองร้อยเหลือร้อยหนึ่งไว้กินข้าว <laughs> ก็เป็นถ้าอย่างนั้นนะท่านผู้ชมเล่นพระนะครับแต่ว่ารายการนี้ผมดูได้แค่ว่าสภาพหิ่งๆ ผมก็เลยเช่าเลยนะครับเช่าเลย เหมือนแบบว่าเจ้าที่แรงตรงเนี้ยผมก็เคยมาไหว้ตรงอ่าตรงนี้นะครับท่านผู้ชมตรงเนี้ยตรงต้นเนี้ย ไปไหนไม่ได้เลยอ่ะผมอยู่ตรงนี้นานแล้วนะ ไปไหนไม่ได้เลยครับพระผมไม่รู้จักก็ต้องไอ้วัดดวงเช่าไปท่านผู้ชมเอาไม่ว่ากันนะครับ หิ่งๆเลยนะครับ นี่นะครับ ได้มาแล้วแต่ผมยังไม่ทราบที่นะ อันนี้เป็นพระหล่อหรือมั้งแน่นอนหรือมั้งเนี่ยไม่ใช่พระปั๊มหรอกแบบนี้นะแต่ผมก็ไม่ถนัดอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะ ไม่ว่ากันนี่ อันนี้ผมก็ชอบแหละแต่ไม่รู้ที่ <laughs> อันนี้เป็นพระสมเด็จเหนือดิน นี่ครับเนื้อดินนะครับพิมพ์แปลกๆดีอ่ะพิมพ์คมๆตื้นๆดีอ่ะ แต่ว่าเนื้อหาแบบนี้ถ้าคนรู้รู้เลยนะ อ่าผมยกขึ้นแค่นี้ถ้าคนเก่งๆเขารู้เลยนะว่าที่ไหนท่านผู้ชมเนี่ย คนเก่งจริงมีจริงนะเห็นแค่เงาเนี่ยผมบอกเลยนะไม่ได้พูดเกินจริงเห็นแวบเดียวเนี่ยผมยอมรับเลย เห็นแวบเดียวเนี่ยเขารู้เลยว่าที่ไหนเลยนะท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ผมก็ต้องฝึกอีกนานนะเพราะว่าเป็นพระเนื้อดินกับพระสมเด็จนี่ผมไม่ไม่เป็นอยู่แล้ว แต่ว่าพระเหรียญนี่ผมก็พอจะซื้อได้นะครับถ้าไปเจอเหรียญที่ผมเคยซื้อขายหนักๆนี่ผมก็ กล้าบุกก็แล้วกันนะอันนี้ผมก็ไม่เคยซื้อเลย นะครับแต่ว่าผมจะเอาไปดูนะครับรมดำเก่าๆแล้วเป็นพระหิ้งนะครับ อ่ะประมาณนี้ นี่ ไม่ทราบที่นะครับนี่สมเด็จปกโพนี่เห็นคมๆแบบนี้ผมเช่าเลยนะ นะครับราคาเปิดอยู่ที่เจ้าของแผงราคาสวนอยู่ที่เรานะครับ ขอให้มีตัวเลขไปแล้วก็ได้รับความเมตตาตลอดนะ บางทีนี่เรามาเช่าพระนี่คนเช่าพระนี่ผมเข้าใจนะผมเคยไปนั่งขายสนามพระ บางคนนี่ถ้ามันไม่มีกำไรไม่เช่าเลยอ่ะไม่ช่วยกันเลยอ่ะจริงๆท่านผู้ชม อ่าผมเห็นหลายมือแล้วไม่ไหวมือใหญ่มืออะไรก็แล้วแต่ละเอา เอา บางทีผมไปนั่งขายสนามเนี่ยถ้าไม่หลุดไม่ซื้อเลยอ่ะไม่ซื้อช่วยเราเลยอ่ะบางทีอ่ะ อย่างนี้ถ้าผมบางทีมีมุมหรือว่าอะไรก็ต้องกล้าออกอาวุธบ้างนะท่านผู้ชมนะ พอดีถ้าเกิดพี่ๆเขาได้ของดีๆของหลุดๆหลงๆมาเขาอาจจะแบ่งเราก็ได้นะท่านผู้ชมก็ไม่แน่นะ เพราะว่าเขาอาจจะคิดถึงความเก่าความหลังที่เคยมาอุดหนุนกันก็มีเป็นไปได้เป็นอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมนะ เอออันนี้เราก็เช่าไปเห็นบ้านๆดีเอาเดี๋ยวผมปิดอันนี้ก่อนอ่ะปิดไอ้นาฬิกาก่อนสี่นาทีกว่าแล้วองค์นี้ผมเคยมารอบหนึ่งแล้วนะครับ องค์นี้ผมเคยมาแต่ว่าอันนี้มีรอยแฉลบตรงนี้นะบอกไว้ก่อนนะเนี่ยบอกไว้ก่อนแต่ว่าผมชอบเนื้อ เนื้อหานุ่มๆดีท่านผู้ชม เนี่ยผมผมชอบเนื้อหานุ่มๆดีนะครับแบบนี้เลย นะครับ นี่ครับเลี่ยมนี่ก็เก่าแล้วแหละสภาพหิ่งๆนะครับ นี่ถ้าเป็นแต่ว่าเนื้อดีมากนะองค์นี้นะผมยอมรับเลยผมชอบเนื้อนุ่มๆแบบนี้นะครับ อันนี้เวลาใครมาเช่าต่อผมก็วัดดวงสถานเดียวนะครับลูกค้าผมนี่มีหลากหลายบางคนบอกว่า สี่ทุ่มห้าทุ่มบอกว่าขอดู อ่าข้อความมาบอกผมว่า พี่ครับขอดูพระสมเด็จองค์นี้หน่อยห้าทุ่มกว่าผมกำลังหลับเห็นข้อความอ่ะขอดูด้านหน้าด้านหลังด้านข้างผมจะให้ดูได้ยังไงไม่รู้พระอยู่ไหนอ่ะ เออเราเวลาเราไปเปิดเราก็เปิดแค่หลักร้อยต้นๆน่ะถ้าจะดูขนาดนั้นผมก็ไม่ให้แล้วราคาร้อยต้นๆน่ะ เออเราก็ต้องกาดสูงเลยอ่ะ นะครับ พอเราไปกาดราคาสูงเขาก็ไม่กล้าซื้ออีกพอไม่กล้าซื้อเราก็เสียเวลาเปล่าเฉยๆอ่ะไปไปมาๆมันจะกลายเป็นไม่ได้เช่ากันเฉยๆอ่ะมันเสียเวลานะครับนี่แหละครับคือการเล่นพระต้องกล้าได้กล้าเสียนะท่านผู้ชมนะเอาว่าผมไม่ได้ส่งผ้าเพิ่มเติมไปให้ท่านไหนก็แล้วกันนะครับท่านเห็นแค่นี้ขอให้คนแม่นๆจริงๆนะคนไม่แม่นไม่ต้องเช่าอ่ะคนไม่แม่นนะนะเออเอาให้เอาเอาที่ว่าคนแม่นพอแล้ว คนแม่นๆกล้าได้กล้าเสียเนี่ยผมชอบนะครับท่านผู้ชมซื้อง่ายขายคล่องท่านมี ให้แบบ บางคนเนี่ยเกือบเกือบสามเดือนแล้วยังไม่ได้เข้าสักองค์ขอดูตรงนั้นขอดูตรงนี้ นะครับแต่บางคนเนี่ยหมดไปแล้วเป็นหมื่นแล้วก็มี อ่าแคปภาพมาอยู่ไหมราคาเท่าไหร่อ่าก็ปิดกันแล้วนะครับท่านผู้ชม แบบนี้แหละนะครับการเล่นพระพูดง่ายๆเข้าใจไม่ต้องอ้อมค้อมเอาให้เข้าใจกันตรงไปตรงมานะครับนี่ครับ บางทีเหลี่ยมชั้นเชิงเนี่ยมันรู้ทันกันหมดนะครับ เพราะว่าเราผ่านวงการอื่นมาเยอะแยะมากมายนะครับเรามาเล่นพระ ถึงเราจะมาเล่นพระช้าแต่ว่าเราก็ใช้เหลี่ยมจากวงการอื่นเข้ามานะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นหล่อผมก็ไม่ทราบปีนะครับเดี๋ยวไปเปิดดูที่บ้านกันแล้วกันนี่นะครับ ดูเบื้องต้นเบสิกดีน่าจะผ่านอยู่องค์เนี้ยนะนะครับ ก็โอเคไปไม่ว่ากันได้พระชอบอยู่นะครับ ส่วนชุดประมาณนี้ก็มาดูกันเอาเองนะผมไม่ได้ยกขึ้นให้นะครับขออนุญาตนะท่านผู้ชมนะ ก็มาตรงนี้แหละครับอ่าใต้ต้นต้นอะไรไม่รู้เนี่ย
เอ
พุทรานะป่านะ อ่ะต่ออ่าสนามพระต้นข่อยพูดง่ายๆก็มาดูกันเอาเองนะไม่ได้ยกขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะป่าเดี๋ยวผมขอซ้ำอีกรอบนึง อ่า นี่นะครับท่านผู้ชมนะแบบนี้ผมจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ บางทีเราก็ มีราคาก็สวนไปได้ไม่เป็นไรพี่เขาไม่ให้เขาก็ไม่โกรธหรอกขายของอ่ะนะครับไม่ว่าการขอว่าเวลาจับพระจับอะไรก็ค่อยๆจับกันแล้วกันเพราะว่า ถ้าพระหล่นพระอะไรราคาจะสูงแหละ <laughs> นะป๋านะแล้วก็ว่ากันนะครับใจดีครับ ขอให้มีมุมพอนะครับเรามามาดีอ่ะพูดง่ายๆนะ นะครับท่านผู้ชม เนี่ยเวลาเรามาหาพระกว่าจะได้แต่ละองค์นะครับท่านผู้ชม แล้วก็พระบางองค์บางอย่างนี่ก็ไม่ได้ขายหมดทุกองค์อะนะป๋าเนาะเราเข้าใจเลยนะพระเนี่ย
อ่าใช่
ไม่ใช่ว่าพี่ได้มาเท่านั้นทำไมไม่มาแบ่งผมทั้งบางองค์เนี่ยโดนเก๊ก็มีบางองค์เนี่ยขายไม่ออกก็มีไม่ใช่ว่าจะขายหมดทุกองค์อ่ะก็ต้องเข้าใจคนมาเช่าด้วยเนาะป๋าเนาะ เออนะครับท่านผู้ชมเราก็ไม่ว่ากันหรอกท่านผู้ชม โอ้นี่หลวงพ่อโสธรเหรอ อ๋อนี่จิ๋วแต่แจ๋วเลยอ่านะครับ ก็เอาประมาณนั้นแหละครับเดี๋ยวดูซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าผมจะได้ไปแผงอื่นด้วยแผงนี้นี่ผมไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย ผมต้องอยู่ตรงนี้เลยผมพยายามดูให้ละเอียดเพราะว่าผมอยากจะเช่าพระที่เคยซื้อขายกันแล้วก็ นะครับบางร้านอาจจะถูกโฉลกกันเพราะเอาไปแล้วขายได้แล้วก็ต้องมาหาอีกนะท่านผู้ชมนะ ถึงว่าเราเนี่ยเอาดูอีกรอบนึงนะ อ่ะนี่ไม่มีแสงแดดถ้ามีแสงแดดเนี่ยพระชัดกว่านี้แล้วเนี่ย อันนี้องค์นี้เก่าจริงๆท่านผู้ชมดูดิเก่าจริงๆอ่ะ เนี่ยผมกำลังศึกษาพระหล่ออยู่ผมจะต้องไปซื้อแพงๆมาดูอ่ะ ผมกะว่าจะไปซื้อแพงๆมาดูสักรอบอยู่พระหล่อเนี่ยผมจะฝึกอีกเยอะนะครับท่านผู้ชม เอาว่าเราเล่นพระหน้าลายนี่เราก็เหมือนร้านสะดวกซื้อ
อ่า
มีของทุกอย่างอ่ะคุณอยากได้อะไรอ่ะใช่ไหมอยากกินนมก็มี อ่าจะมีเครื่องดื่มอ่าจุดจุดจุดอย่างอื่นก็มีอ่ะ
เออ
ถ้าเราจะไปขายนมอย่างเดียวนี่ก็ได้เฉพาะแต่ว่าคนอยากดื่มเครื่องดื่มก็ไม่ได้อีกก็เป็นซะอย่างนั้นแหละท่านผู้ชม ก็ผมก็เลยหันมาเล่นหลายอย่างเลยอ่ะ นะครับเพราะว่าลูกค้าผมมีหลายแบบบางท่านเหรียญนี่แทบจะไม่จับเลยเอาเหรียญไปเนี่ย ผมบอกว่าเหรียญนี้รับประกันนะครับรับประกันทุกรายการถ้าเป็นเหรียญไม่มีติดต่อมาหรอกแต่ว่าถ้าได้พระสมเด็จไปว่าว่ามันแบบนี้ติดต่อมาเลยเท่าไหร่อ่าเท่าไหร่ปุ๊บแคปปั๊บแล้วก็ไม่ยังไปแจ้งราคาสูงมากถ้าเราดูไม่ขาดนะ ก็เห็นใจเขาด้วยอย่างเงี้ยผมก็ไปหลักร้อยต้นๆอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม พอเท่าไหร่ปุ๊บบอกราคาเขาก็ปิดแล้วโอนมาเลยก็เป็นถ้าอย่างนั้นอ่ะลูกค้าเรามีอยู่หลายกลุ่มเนาะคนเล่นผ้าในชอบไม่เหมือนกันนะครับ เออถ้าประมาณนั้น
องค์นั้นถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ
มันจะเป็นกิ่ง ฤาษีหลวงพ่อเงินวัดปากทาง
ใช่ใช่กินสีไงหน้าสีไง
อืม
สองสี่ห้าหก
วัดท่าไฟ
เออนะครับท่านผู้ชมป๋าบอกว่า เป็นกิ่งที่ดีแต่ว่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะว่า อันนี้ผมก็ไปก็วัดดูอยู่แล้วนะครับเราไม่ว่ากันเผื่อเขาดูคนละวิชาเนาะป๋าเนาะ
เออใช่
ถ้าเราไปดูพูดพูดว่าอ่าเขาดูอาจจะคนละวิชาก็เลยไม่กล้าพูดบางอย่างเนาะป๋าเนาะเออโอเคครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน
โอเค
คอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับสวัสดีครับ